กาลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุ โยทังขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญ เกตังโลกาสาติอิติปิโสภะคะวะอะระหัง สัมพุทโธเวชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุ ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสา พุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโก ทิโกเอหิปัสสิโกโอปะยิโกปัจจ เวทิตัพโพวิโย หิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก โต ยายะปฏิปันโน สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยตินังจัตติปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขิ โยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเก โลกัสสติอิติปิโสภะคะวะอะระหัง มาสัมพุทโธเวชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิ อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธา
ภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากา เอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโน สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก สังโฆ สยุคานิอาถปุริสโภคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย โยอัญชลีกลนิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติอิติปิโสภะคะวา สัมพุทโธเวชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม ทาเทวมโนสา โตภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสโภคลาเอสภะคะวะโต โตอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกลนิโย ตลังปุญญาเกตังโลกัสสติชยันโตโพธิยาโมเลสักยานัง เอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุชยมังคะเลอปลาจิตปาลังเกสีเสปทวิโภ เกสา อากังอาคาปะโตปะโมทติสุนาคาตังสุมังคลัง ปาตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโหโตจะสุเยทังพรหมจาริสุปทากินังกา กัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิติเตปทากินาปทากินานิกตวา
อยู่ใกล้ๆครับ อยู่คลองสิบสองนี่เอง
อาเต อาคาเต สาธุ สาธุสาธุอนุโมทามิ ญาติโยม อธิษฐานปิดเรียบร้อยแล้วก็ มาปิดเงินด้วย ตั้งจิตอธิษฐาน บูชา ถวาย องค์หลวงพ่อเป็นพุทธบูชา เดี๋ยวเราจะยกขึ้นประดิษฐาน ยกขึ้นประดิษฐาน อย่างเป็นทางการ แล้วก็จะได้เบิกเนตรกันในโอกาสต่อไป เรายังมี ตอนนี้เวลา สิบนาฬิกา สิบนาฬิกาก็ เก้าโมงห้าสิบ อ่าเก้าโมงห้าสิบเก้านาที จะได้เลิกยกขึ้นประดิษฐานโยมเล่นมือปิดทอง หนึ่งสองสาม เก้าโมงห้าสิบเก้านาทีเหลืออีกสี่นาที ฮะ อ๋อเหลืออีกสิบนาที เหลืออีกสิบนาทีเจ้าหน้าที่เตรียมการ เจ้าหน้าที่เตรียมการได้ เชิญท่านขึ้น ประดิษฐาน อันนี้ขึ้นไปด้วย แผ่นเดียวพอ อารีบด่วนเลยเพราะว่าจะได้เลิกแล้วสิบโมง ไอ้เก้าโมงห้าสิบเก้านาที อ่า อันนี้คนละแผ่นพอ อ่าเหลืออีกเก้านาทีนะ เก้านาที ก้าวหน้ามหามงคลสาธุ ทำไม่ได้แล้ว ปิดปิดได้แล้ว
พอนะ อ่างั้นอ่ะ
มามา
พี่ไป
แหม
พอแล้วครับพอแล้ว อ่ะเลื่อนก่อนนั่นแหละนั่นแหละพอพอพอปล่อยเลยเจียปล่อยเลย เจียปล่อยเลย ไปแล้วเอาวางเฉยๆนะครับ
ญาติโยมจับไปที่ป้าย
ไม่เป็นไรเนี่ย
วางได้เลยนะอ่ะ
จับเส้นไหนก็ได้จับเส้นนั้นได้ทุกเส้น
อย่าดึงนะครับปล่อยนะครับปล่อยเวลา
เดี๋ยวเวลาขึ้นปล่อยปล่อยไหลไปอย่ากำอย่ากำเชือกไว้
อย่ากำเชือกนะครับ
อย่าลังเชือก
สี่นาทีสี่นาที
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว ปล่อยจับจับได้นะครับ
โยมอย่าจับสายสิญจน์แน่นนะค่อยค่อยๆผ่อนไปนะไม่งั้นเดี๋ยวจะดึง ขาด นะ ตั้งจิตอธิษฐาน พุทโธโลเกอุปันโน โยมเตรียมไม่ทำนะ เอามาทางนี้มาทางนี้โยมมาทางนี้ ไปทางคุณวิเชียรไปทางคุณวิเชียรไปทางคุณวิเชียร
มามามาทางผมดีกว่าเชื่อผมมาทางผมเนี่ยมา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 
จับแล้วก็ตรงนี้เลย
มาจับเส้นนี้มาจับเส้นนี้
อ่าค่อยๆผ่อนนะ
อันนั้นเส้นเล็กอันนี้เส้นใหญ่เนี่ย
อ่า ค่อยๆผ่อนนะ
อ่า
พุทโธโลเกอุปันโน อีกกี่นาทีดูเวลาด้วย โยม ห้าสิบสี่นาที ห้าสิบห้าขึ้นไปก็ห้าสิบเก้าพอดี อ่าคอยคอยผ่อนสายสิญจน์นะโยมนะ
ครับ
เดี๋ยวพี่ผ่อนทางพี่นะเพราะเส้นนี้มันจะมันจะ
พุทโธโลเกอุปันโน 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธ ภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสัน อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตาโพ ติสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต โยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสโภค สัพพะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปา ทินายโย อัญชลิกรณิโย อนุต ยาเกตังโลกาสา ติ อ่า เตรียมตัว ตั้งจิตอธิษฐานหนึ่งสองสามจยันโต โพธิยาโมเลสัก ค่อยๆผ่อนนะค่อยๆผ่อนสายสิญจน์ ตวังวิจโย โห อิจยาสุจยมังคะเล อัปปลา สีเสปทวิโภคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปันโต ขัตตังสุมังคลังสุปะ สุโห ยิตังสุขโนสุโมโหโต ธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังกเนทิเตปทา กินานิกัตตวานลพันตันเต ปาทากิเน สาธุสาธุ สาธุ อนุโมทา มิ อ่ะเก้าพอดี เก้าโมงห้าสิบ ห้าสิบแปดห้าสิบเก้าพอดี
ยันโต โพธิยาโมเลสกยานังนันดิวะ โนเอวังตวังวิชโย หิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปาลังเยสีเสปทวิโภคะเล อภิเส เกสัพพพุทธานังอาคัมปะโตปะ ตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโห สุขโนสุโมโหโตจะสุเยธัมพระมจาริสุปะ อินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทากินังปะทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทากินาปะทากินานิกาตว นวพันตาเท ปะทากิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพ วตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัพ โสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคัน วตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต
สักการะ ได้เป็นตัวแทนเป็นผู้นำบุญกุศล ในวันนี้เราทุกท่านพร้อมกันได้กล่าวคำถวายข้าวพระพุทธกล่าวคำถวายเครื่องบูชาสักการะในโอกาสวันนี้ ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โอทนัง โภชนัง อุทกังวรัง สัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมัสสะ สังฆัสสะ ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร ผลไม้ บายสี พวงมาลัย และเครื่องสักการะ ตลอดถึงจตุปัจจัย เครื่องไทยธรรม ทั้งหลายเหล่านี้ น้อมถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์หลวงพ่อ พระพุทธวชิรโมลีโลกเชษฐ์ หลวงพ่อสำเร็จ พระประธานอุโบสถ วัดกกแห่งนี้ ขอจงเป็นบุญเป็นบารมี ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเจริญในธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ เอากล่าวคำถวายภัตตาหาร เอตานิมยังพันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ เอตานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร ซึ่งอยู่ทางด้านโน้น เพื่อเป็นภัตตาหารเพล แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดได้รับ ภัตตาหาร และบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติทั้งหลาย มีบิดามารดา เป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ เอาลูกนำปัจจัยไปถวายพระอาจารย์นั่นจะได้ รับพร กรวดน้ำ สุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาพระมมาราชอินทาจาโลโลกปาลาจเทวตายะโมมิตามนุสาจมัจจตาเวริกาปิจาสัพเพสัตตาสุขีโหตุปุญญานิปะกตานิเมสุขังจติวิทังเกตุกิตังปาเปทะโวมะตังอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจักขิปะหังสุรเพเทวตันตุปาทา
นะเชทนัง
เยสันตาเน
อินาธัมมายาวา
นิพพานะโตมะนัสสันตุสัพพะตังเทวะ โตภะเทวะเทอุ
ปัญญาสัพเพโตเอ นา รักขันตุโลกาสังฆัง
วิริเยสุเมพุทธาติภาวโรนาโถธัมโมนาโถวโรตโมนาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโรมะมันเตโสตมานุภาเวนะมาโลกัสสะละพันตุมาอิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย อ่าพอจะพระสงฆ์เลย ยะถาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา วิวัจจันตุสัพพโลโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติขายุโกภวสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโลโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสี เลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วาทันติอายุวันโนสุขัง พลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเว
นะสัพพ สัานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินารัต นังอานุภาเวนะจตุราสิติสหัสธัมมัง อานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตภยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตถวาสัพเพเตทุนิเม สัพเพเตอวมังคลาวินาสตุอายุวัฏโกธ นวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโกวัน สุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตุจุปัทวะอเนกาอันตรายาปิวินาศตุจเตชะสาชยเสติทานังลาภัง เทภาคยาสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังบุญจยสวะสตวะสาจายุจะเชวเสติภวันตุเตภวตุสั ราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัส โสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภ วันตุเต สัพเพพุทธาภลปะตาปัจเจกานันใจ พลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธา มิสัพพะโส สาธุสาธุสาธุ
อรหังสัมมาพร้อมกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา
เอามาถ่ายรูปร่วมกัน